อย่าถามฉันว่าฉันเป็นอะไร อย่าถามฉัน ว่าฉันรู้สึกยังไงบ้าง ไม่ต้องถาม ไม่อยากคุยกับใคร ก็เลยตัดสินใจชวนลูกไปฆ่าตัวตาย ตัวเราเองเป็นเด็กกำพร้า พ่อก็ส่งไปอยู่กับญาติห่างๆที่ต่างจังหวัด ด้วยความที่เราเป็นเด็กกำพร้า เราก็ไม่มีคนที่จะส่งเสียให้เราเรียนหนังสือ เราไม่เคยเจอแม่ ไม่เคยเห็นแม่อะไรเงี้ย เราก็รู้สึกโหยหาเนาะ โหยหาความรักจากพ่อแม่อะไรเงี้ย ทำให้เรารู้สึกว่าการที่เราขาด คนปกป้องคนดูแล เราขาด พ่อแม่ที่คอย ให้ความรักความอบอุ่นเราอ่ะ มันส่งผลทำให้เรารู้สึกว่าเราต้องการที่อยากจะมีชีวิตครอบครัวที่ดีในอนาคต ก็มาได้งานที่บริษัท General Motors ประเทศไทยจำกัด ก็ได้เจอสามีเนาะ จะได้เจอแฟนที่ GM เนี่ยแหละค่ะ ซึ่งก็คบหาดูใจกันสักพักหนึ่งแล้วก็แต่งงาน คือตอนแต่งงานใหม่ๆเนี่ย ก็เริ่มมีโอเว่น เริ่มรู้สึกว่าครอบครัวเรามีความมั่นคงแล้วเนาะ เรารู้สึกว่าเอ้ยเนี่ยพอครอบครัวมั่นคงมันก็ทำให้เรารู้สึกว่าเรา success และในชีวิตของเรา ทั้งการงาน การเงิน แล้วก็ชีวิตครอบครัว มีลูกที่น่ารักเนาะ แต่พอถึงวันหนึ่งอะ เหตุการณ์ที่ไม่ได้คาดคิดหรือไม่ได้คาดฝันอะ มันก็มาทำร้ายชีวิตครอบครัวของเรา ก็คือวันที่สามีประสบอุบัติเหตุเสียชีวิต ซึ่งในช่วงเวลานั้นน่ะ คือเราตั้งตัวไม่ติด เพราะว่า ลูกคนโตเราเพิ่งจะ9ขวบ แล้วคนเล็กก็เพิ่งจะ2ขวบกว่าๆ เรารู้สึกว่า มันเร็วเกินไปกับสิ่งที่เกิดขึ้น เราจะไม่คุยกับใครเลย เราก็จะนั่งร้องไห้พยายามทำงาน ก้มหน้าก้มตาทำงานแล้วเราก็ร้องไห้ไปพอมีใครมาทักว่าเป็นไงบ้าง คือน้ำตามันก็จะไหลออกมาโดยที่เราไม่สามารถที่จะคอนโทรลได้อะ เราไม่ได้พูดคำพูดอะไรออกไปเลยแต่ว่าน้ำตามันไหลออกมา ซึ่งเรารู้สึกว่าอย่าถามฉันว่าฉันเป็นอะไร อย่าถามฉัน ว่าฉันรู้สึกยังไงบ้าง ไม่ต้องถามไม่อยากคุยกับใคร เพราะว่าซึมเศร้ามันก็มา แล้วเราก็เลยตัดสินใจชวนลูกไปฆ่าตัวตาย ก็คือบอกกับลูกว่าไปอยู่กับป๊ากัน แต่คนโตบอกว่าแม่ไม่ได้นะฆ่าตัวตายมันบาปเขาไม่ไปด้วย เราก็ต้องฝืนที่จะมีชีวิตอยู่ต่อ แต่ในขณะ ที่เรารู้ว่าเราต้องอยู่ต่อแต่กำลังเรามันไม่ได้อะกำลังเราไม่ไหว คือ มันก็คือทำให้ร่างกายเราก็ทรุดโทรมไปเรื่อยๆ จนใครๆเห็นเราก็พูดว่าเขาก็คุยกันว่า มันจะตายไหม มันจะตายไหมอะไรเงี้ย ก็คือวันหนึ่งเนี่ย ไปงานแต่งงานน้องที่รู้จักกันอะไรเงี้ย ก็เจอเพื่อนชวนมา งานค่ายที่โรบินสัน วันนั้นก็จริงๆก็รับปากเขาไปอย่างนั้นนะว่าจะไปแต่ก็ไม่ได้สนใจว่าจะไปจริงๆหรอกคือโอเว่นอะเป็นคนมาชวน ว่าแม่ไปโรบินสันกันมันร้อนอยู่บ้านร้อนมากเลยอะไรเงี้ย โอเค เราก็ ไปโรบินสันกันกับลูก พอถึงโรบินสันเราก็นึกได้เนาะว่าเอ้ย มีเพื่อนชวนขึ้นไปข้างบนไปที่ฮอ เขามีกิจกรรมอะไรกันอะไรเงี้ยเราก็ไปทักทายเขาหน่อยอะไรเงี้ยพอรับปากเขาไว้ว่าจะไป เราก็รู้สึกว่าทำอะไรก็ได้ที่มันฆ่าเวลาเขาก็ชวนเราอยู่ที่ค่ายต่อเขาบอกว่าเนี่ยเดี๋ยวดูการแสดงนะดูนู่นนี่นั่นอะไรเงี้ยมานั่งดูเขาจะแสดงอะไรเงี้ยให้กำลังใจเขาหน่อยอะไรเงี้ยเราก็โอเคโอเคไปคือในขณะที่ไปนั่งอยู่ที่ฮอน่ะคือเราก็เห็นเขาทำกิจกรรมทำร้องเพลงนมัสการเห็นเขามีเทศนามีกิจกรรมนู่นนี่นั่นเราก็ดูไปเพลินๆอ่ะคือเราก็ไม่รู้หรอกเขาทำอะไรคือสมองเราอ่ะมันไม่ได้รับพอรู้ตัวอีกทีนึงก็มืดแล้ว ก่อนที่เราจะกลับบ้านเนี่ยเพื่อนก็ลากเราออกไปข้างหน้าก็คือเขาบอกว่าป้าไปให้อาจารย์อธิษฐานเผื่ออะไรเงี้ยเราก็ไม่รู้หรอกไม่เข้าใจหรอกว่าคืออะไรก็ออกไป พอเขาอธิษฐานเราก็รู้สึกว่าทำไมเรารู้สึกอยากนอนอะไรเงี้ยแล้วเราก็นอนลงไประหว่างนั้นก็คือนอนไป2 ชั่วโมง ในขณะที่นอนลงไปเนี่ยคือมันไม่ใช่แบบไม่ใช่คนขาดสติ แต่เรามีสติสัมปชัญญะดีแต่เพียงแต่เราลุกไม่ไหว หลังจากวันนั้นน่ะเราก็คิดว่าเฮ้ยมันเกิดอะไรขึ้น มันรู้สึกดีขึ้นนะแต่ว่ามันก็ยังไม่ได้ หาย 100% เนาะเราก็ตามมาที่คริสตจักร จำได้ว่ามาเจออาจารย์อ้อยเนาะเพราะอาจารย์อ้อยเป็นคนอธิษฐานเพื่อเราเราก็บอกอาจารย์หนูอยากได้เหมือนอาทิตย์ที่แล้วอ่ะ หนูไม่รู้หนูได้อะไรแต่หนูอยากได้เหมือนอาทิตย์ที่แล้วอาจารย์บอกว่าอธิษฐานเนาะ ให้อธิษฐานอธิษฐานแล้วจะได้อะไรอย่างเงี้ย แล้วระหว่างที่เขามีการนมัสการกัน เราก็อธิษฐานกับพระเจ้า เราพูดกับพระเจ้าเนาะพระเจ้ามีจริงไหม ถ้าพระเจ้ามีจริงพระเจ้ามาเปลี่ยนหัวใจหนูสิ มาเปลี่ยนชีวิตหนูหน่อยเพราะว่าหนูไม่อยากมีชีวิตที่เป็นแบบนี้แล้วอะ คือหนูขาดความรักอะหนูรู้ว่าหนูมีลูก2 คน ที่ต้องดูแลเขาแต่หนูไม่มีแรงจะดูแลเขาหนูไม่มีความรักให้กับเขาอะ ถ้าพระเจ้ามีจริงพระเจ้ามาเปลี่ยนหัวใจหนูสิ มาเปลี่ยนหัวใจมาเพิ่มมา ทำไงก็ได้ให้หนูมีความรักที่จะสามารถดูแลเด็ก2 คนนี้ได้ ทำยังไงก็ได้ให้หนูเปลี่ยนแปลงชีวิตใหม่จากสิ่งที่ต้องร้องไห้ทุกวันน่ะหนูอยากมีเสียงหัวเราะอยากมีชีวิตใหม่อ่ะ ถ้าพระเจ้ามีจริงพระเจ้ามาทำให้หนูหน่อยสิในวันนั้นแหละเรารู้สึกเราสัมผัสได้ถึงความร้อนระอุที่มาอยู่ในใจเราอ่ะมันร้อนแบบร้อนแล้วก็เรารู้สึกเหมือนมีเสียงที่แบบ กำลังหลอมเหล็กอ่ะมันจะเสียงตึงตังตึงตังตึงตังอยู่ภายในอ่ะมันเหมือนกับถูกหล่อหลอมใหม่อ่ะ หลังจากวันนั้นน่ะที่เราได้สัมผัสตรงนั้นน่ะเช้าวันจันทร์ที่เราไปทำงาน เพื่อนที่ทำงานถามว่าวันนี้เป็นอะไร เราก็งง ก็ไม่ได้เป็นอะไร เขาบอกว่าเป็น พี่ไปพียามาเหรอ พี่ไปอัพยามาเหรอ ทำไมวันนี้พี่แบบทักทายคนอื่นยิ้มแย้มแจ่มใสโดยปกติพี่ไม่ใช่แบบนี้ พี่ไม่ใช่แบบนี้เลย ทุกวันผมเห็นพี่ร้องไห้แล้ววันศุกร์ทุกวันศุกร์พี่จะร้องไห้หนักมากพี่ผมไม่รู้พี่ ไปพียามาหรือทำอะไรมาแต่มันไม่ดีนะ แต่ถ้าไม่ใช่ก็แล้วไปอะไรเงี้ยแต่ว่าผมปรับตัวไม่ทันแต่ว่าหลังจากที่เรามาเชื่อพระเจ้าชีวิตที่มันเคยอยู่ในนรกอ่ะ แล้วมันเปลี่ยนมาอยู่บนสวรรค์เนี่ยแล้วมันก็ไม่ได้ปรับมาตรงกลางแต่มันแบบชีวิตเราก็แบบเหมือนแบบสูงขึ้นอ่ะ มีชีวิตที่มีความสุขมากขึ้นทุกวันทุกวันจนคนอื่นสัมผัสและเห็นได้ว่า หลังจากที่เรามาเชื่อพระเจ้าชีวิตเราเปลี่ยนจริง แล้วทุกคนก็อยากจะรู้จักพระเจ้าของเรา เวลามีปัญหาแต่ละครั้งเราก็จะอธิษฐานขอพระเจ้าว่า พระเจ้าหนูจะพูดกับเขายังไง ทำงานในใจเขาหน่อย ให้เขาเข้าใจ ว่าสิ่งที่เรา ทำเราเป็นห่วงเขา ต้องการที่จะวางแผนชีวิตให้เขายังไงนำหนูในการเลี้ยงลูกหน่อย เพราะหนูทำเองไม่ได้ แล้วทุกครั้งพระเจ้าก็จะ หาวิธีให้เรา ให้สติปัญญากับเราในการที่เราจะมองเขายังไงเหมือนสิ่งที่พระเจ้ามองเรา แล้วเราก็ค่อยๆปรับ คือบางทีบางครั้งเนี่ย หลายครั้งที่เราโกรธลูกทะเลาะกัน เสียงของพระเจ้ามาถามเราว่า สิ่งที่เราโกรธ เกิดจาก ลูกทำผิดหรือทำหรือไม่ถูกใจเรา สิ่งที่เราโกรธคือ ไม่ถูกใจเราแต่เขาไม่ได้ผิด เพราะฉะนั้น เราต้องเปลี่ยนความคิดเราใหม่เราก็ปรับเรื่องนี้ การเลี้ยงดูลูกมันวัยรุ่นไม่ได้ง่ายแต่ว่า ถ้าเราพึ่งพาพระเจ้าเราจะทำได้ แล้วเราก็เห็นว่า ชีวิตของเขาก็มีการเปลี่ยนแปลงในทางที่ดีขึ้นตอนนี้เขาก็เข้ามหาลัยแล้ว ก็เห็นถึงสิ่งที่พระเจ้าได้ พาเขาดำเนินชีวิตกับเขาไปแต่ละวันเนี่ยทำให้เขาได้พัฒนาเปลี่ยนแปลงมากขึ้น คือเรารู้พระเจ้าดีเรารู้ว่าพระเจ้าเป็นใครพระเจ้าเป็นความรักพระเจ้าจะดูแลเราคือพระสัญญาของพระเจ้า เป็นพระสัญญาที่มั่นคงพระเจ้าทรงยุติธรรมและพระเจ้าทรงเป็น พระเจ้าที่ไม่มีความจำกัดเรารู้ทุกอย่างว่าพระเจ้าทำได้ แต่พอเราเผชิญปัญหาเราก็อดไม่ได้ที่เราจะ ยัง วนอยู่ในลูปของเรา แต่ขอให้พี่น้องตัดสินใจที่จะก้าวออกมาจาก ลูปเดิมๆตรงนั้นลูปความคิดของเราเพราะความคิดของเราก็ไม่ใช่ความคิดของพระเจ้า ถ้าเราหลุดออกจากความคิดตรงนั้นมาได้และเดินไปกับพระองค์เราจะรู้ว่า ชีวิตเรายังไปต่อได้ เราจะให้เจ้าและครอบครัวของเจ้า ไม่ขาดจากพระคุณของเราพระคุณของเราจะเต็มล้นในชีวิตของเจ้าและครอบครัวของเจ้าตลอดไป คำคำนี้แหละ ที่ทำให้เราได้นามสกุลนี้มา ฐิติพรพระคุณเต็มล้น
จบ
<laughs>